สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับ Melodygadget ครับ วันนี้ผมก็เอาตัวลำโพงจากค่าย Mackie นะครับ เป็นลำโพงที่จะเหมาะสำหรับงาน studio สำหรับบางท่านนะครับที่ต้องการจะเน้นงานเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับแล้วก็การตัดต่อไฟล์นะครับ ตัวลำโพง Mackie นะครับ CR3-X นะครับตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับท่านผู้ใช้นะครับที่ต้องการจะทำงานในห้องนะครับแล้วก็ต้องการคุณภาพนะครับในการตัดเสียงดีๆนะครับเจ้าตัวลำโพงรุ่นนี้ก็จะมาตอบโจทย์นะครับการใช้งานได้เลย ส่วนในเรื่องของตัวลำโพงตัวนี้นะครับก็แบ่ง part มาทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ เป็นลำโพงที่จะมีตัวรุ่น CRX สาม นะครับ ตัวธรรมดากับ CRX สาม บี ที นะครับ ทีนี้ตัวลำโพง สอง ตัวนี้นะครับก็จะมีความต่างที่ว่าตัวลำโพงที่เป็นรุ่นบลูทูธนะครับก็สามารถ stream เพลงนะครับจากมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถจะมาเข้าตัวรุ่น บี ที ได้เลย เดี๋ยวในเรื่องของตัวสเปคนะครับกับในเรื่องของฟีเจอร์มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตัวลำโพง Mackie CR3-X นะครับก็จะมีความสูงนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับแนวกว้างอยู่ที่ สิบแปดเซนติเมตรแล้วก็แนวลึกอยู่ที่ สิบสี่เซนติเมตรนะครับจะมีน้ำหนักนะครับอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลนะครับแล้วก็จะมีตัว frequency response นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเฮิรตซ์นะครับสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เค เฮิรตซ์ส่วนในเรื่องของตัวกำลังขับนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะฮะแล้วก็ตัวแอมป์ตัวนี้ก็จะใช้ตัวแอมป์ Class เอ บี นะครับส่วนตัวที่ผมมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็ สอง ตัวนี้จะมีความต่างที่ว่าอย่างตัวด้านขวาตัวนี้นะครับจะเป็นตัวรุ่นที่มีบลูทูธนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวที่ตัวปุ่มด้านนี้นะครับจะมีตัว pairing นะครับ พอเวลาเรากดก็สามารถจะเซต pairing เข้ามือถือได้เลย ส่วนตัวรุ่นที่เป็นด้านซ้ายมือนะครับจะไม่มีบลูทูธนะครับก็จะเหมาะสำหรับที่เราต้องการจะเสียบคอมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็การใช้งานจริงๆเนี่ยสองตัวรุ่นนี้คล้ายๆกัน ถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะไปชมนะครับตัวฟีเจอร์ด้านหลังนะครับช่องเชื่อมต่อรายละเอียดของตัวด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับชมกันครับตัวด้านหลังนะครับของตัว Mackie CR3-X นะครับก็จะมีตัวช่อง Input Unbalance นะครับเป็นช่อง หกจุดสาม มิลลิเมตรนะครับทั้งหมด หนึ่ง ช่อง ตัวช่องนี้เนี่ยเราจะไปเสียบเข้ากับตัว Mixer นะครับหรือว่าตัว Interface ได้เลยนะครับส่วนตัวช่องนะครับที่เห็นเป็นตัว แอล อาร์ ขาวแดงนะครับตัวนี้เราจะสามารถเอาไปเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับเป็นช่องอนาล็อกนะครับใช้ในการเสียบเข้ากับ พี ซี นะครับหรือว่า Mixer ก็ได้โดยตัวช่องตัวนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะต่อคอมพิวเตอร์นะครับแล้วฟังเพลงไปด้วยก็สามารถใช้ตัว CR3-X ตัวนี้ไปต่อได้เลยนะอันนี้เป็นความต่างนะครับตัวในรุ่นธรรมดานะครับก็จะมีตัวช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตรเพิ่มมาอีกหนึ่งช่องนะครับส่วนในตัวช่องของบลูทูธเนี่ยจะไม่มีตัวช่อง สามจุดห้า นะฮะก็จะมีเพียงแค่ช่อง อาร์ ซี เอ แต่เราก็สามารถใช้สายที่เป็น อาร์ ซี เอ to สามจุดห้า เสียบเข้าได้เลยนะครับผมที่พิเศษนะครับสำหรับตัว Mackie ซี อาร์ สาม และ CR3-X ตัวนี้นะฮะก็จะมีตัวช่องเลือกนะครับเป็น positioning selection นะครับเพื่อที่เรานะครับจะสามารถเลือกได้ว่าตัวลำโพงตัวนี้เนี่ยจะสลับเลือกไปเป็นฝั่งซ้ายนะครับหรือว่าจะเลือกตัวหลักไปเป็นฝั่งขวา ก็จะมีตัวสวิตช์นะให้เราไปเลือกว่า L หรือ R นะครับผมแล้วก็จะมีตัวท่อลมนะครับใช้ในการจูนเสียงเบสนะครับเพื่อให้มีการ reflect ของเสียงได้ดียิ่งขึ้น และตัวมุมด้านขวานะครับก็จะมีตัวช่อง Output เป็น Passive Speaker นะครับและในส่วนของตัวปลั๊กไฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟแบบ เอ ซี นะซึ่งจะรองรับไฟที่เป็นแบบ เอ ซี หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับผมถัดมาที่เป็นด้านข้างนะครับก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับส่วนในเรื่องของตัวลำโพงนะครับตัวดอก driver นะครับก็จะใช้เป็นดอกแบบโพลีโพลีนนะครับขนาด สาม นิ้ว ในตัว tweeter นะครับก็จะใช้ดอกเป็น tweeter แบบ silk dome ขนาด สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ ครับตัวนี้ก็สามารถใช้เป็นลำโพงที่สามารถจะทำการฟังเพลงนะครับ หรือว่า edit เพลงนะครับ หรือว่าทำไฟล์ที่เป็นแบบ Studio ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมนะครับ ผมจะเปิดคลิปเป็นการรีวิวเสียงนะครับ ก็ลองทดสอบตัวเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ไปชมกันครับ
I could stay awake just to hear you breathing, watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life filled with sweet surrender. I could stay lost in this moment forever, when every moment spent with you is a moment I treasure. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, it seems this dream will never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Lying close to you, feeling your heart beating, and I'm wondering what you're dreaming, wondering if it's me you're seeing. Then I kiss your eyes, and I thank God we're together. And I just wanna stay with you in this moment forever, forever and ever. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, it seems this dream will never do. I still miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one smile, and I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you, right here with you, just like this. I just wanna hold you close, feel your heart so close to mine, and just stay here Every moment for all the rest of time. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, it seems this dream will never do. I still miss you, baby, and I don't wanna miss a thing. 'Cause I love
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปในการรีวิวเจ้าตัวเสียงนะครับของตัว Mackie CR3-x เป็นลำโพงที่จะเน้นเรื่องของ monitor นะครับเอาไปทำงาน edit เพลง แล้วก็ทำไฟล์เสียงต่างๆนะครับก็จะเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการทำในห้องที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ต้องการเรื่องของคุณภาพนะครับตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ ก็ยังคงเป็นลำโพง bookshelf นะฮะสามารถที่จะฟังเพลงในห้องได้ด้วยนะครับในเรื่องของตัวภาคแอมป์นะครับก็ให้ class เอ บี มาเลย ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับส่วนตัวผลิตภัณฑ์ของ Mackie นะครับก็ทำพวก studio นะครับมาอย่างยาวนานอยู่แล้ว แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์นะครับที่เกี่ยวกับด้านเสียงพวกมิกเซอร์นะครับแล้วก็ลำโพง monitor ต่างๆ ซึ่งท่านผู้ชมนะครับที่ได้ฟังตัวลำโพงตัวรุ่นนี้แล้วครับแล้วก็เรื่องของสเปครายละเอียดก็มั่นใจได้ว่าตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็มีคุณภาพที่ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับสำหรับ Mackie ตัว ซี อาร์ สาม และ cr3-xbt ตัวนี้นะครับก็มีความห่างราคากันแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวรุ่นที่มีบลูทูธนะฮะราคาจะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนในตัวรุ่นรุ่นที่มีบลูทูธนะครับราคาอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับในเรื่องคุณภาพนะครับผมก็ขอแนะนำตัวแบรนด์ Mackie ตัวนี้นะครับฝากให้กับท่านที่ต้องการหาลำโพง studio นะครับหรือว่าเป็นลำโพง monitor แต่ก็ยังคงลำโพงนะครับที่สามารถไปฟังแทนเป็นลำโพง bookshelf ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบคลิปในการรีวิวเจ้าตัวลำโพง cr3-x และก็ cr3-xbt เป็นเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้านะครับมีสินค้ามารีวิวนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ